สวัสดีครับ มาพบกับผมลุงติ่งพารวยกับช่องลุงติ่งพารวยอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่ที่รีสอร์ทที่เก่าที่เดิมนะครับ วันนี้หลังจากวันหวยออก ก็ได้มีท่านหนึ่งครับที่ได้โชคได้ลาภคือพระอาจารย์ไก่ที่มาจากท่าอุเทนนะครับ นครพนมที่วันนั้นมาสวดเปิดโชคเปิดลาภให้จุดสถานที่แห่งนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ติดตามรับชมก็จะเห็นคลิปท่านนะครับ ที่ท่านมานั่งสวดท่านก็ได้นะครับ วันนั้นก็ได้ ท่านได้จากเลขตรงนี้นะครับก็คือเลข ฝันต่องวดแล้วก็วันเลข ที่จับได้ 47 นะครับ วันนั้น48 ก็คือซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ ตรงจุดนี้ก็คือ ถ้าได้จับได้ก็ถ้าอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ ท่านก็ซื้อ 4 บอกไป 48 ครับ ท่านซื้อ 49 48 47 ท่านก็ได้ 47 ไปจากจุดนี้ ก็เลยโอนเงินมาให้นะครับ ซื้อชุดไทยให้กับท่านนะครับ ว่าท่านอยากได้ชุดไทยวันนั้น ก็เลยซื้อชุดไทยให้ท่านนะครับ สวยงามมากครับ ได้โชคได้ลาภไปก็เลยซื้อชุดไทยให้ท่านนะครับ ตรงนี้สวยงามมากนะครับ มันมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมจะนำเสนอ แต่ว่ายังไม่เคยนำเสนอ ให้ เพื่อนๆในทาง YouTube ดูนะครับ ก็คือโซนด้านหลังนะครับ เป็นห้องเบอร์ 12 นะครับ ห้องเบอร์ 12 เพื่อนๆพากันไปชมเลยนะครับ ว่าพระอาจารย์ไก่ท่านได้ อยู่ตรงนี้นะครับ ว่าท่านได้เลขอะไร ว่ามันมีอะไรที่น่านำเสนอบ้างครับ ที่ห้องเบอร์ 12 ในโซนด้านหลังนี้นะครับ นี่ครับห้องเบอร์ 12 เดี๋ยวผมพาเพื่อนเข้าไปชมนะครับ ว่าท่านได้ตัวไหนบ้างนะครับ มาเลยนะครับ ห้องเบอร์ 12 นะครับ แต่เมื่อคืนนี้ครับผมก็ฝันต่องวดนะครับ ฝันต่องวดได้ 265 นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปซื้อดูว่ามันจะได้ไหมครับเพราะฝันต่องวดเมื่อคืนได้ 265 นะครับ แต่วันไอ้นี้ผมจะมานำเสนอก็คือ จุดนี้ก็คือเป็นโพนปลวกนะครับ เป็นจอมปลวกที่ขึ้นอยู่ห้องเบอร์ 12 นี้ขึ้นมานานแล้วไม่มีใครกล้าออกนะครับ และยังไม่มีใครมานอนกล้านอนตรงนี้ พระอาจารย์ไก่จะมานอน ตรงนี้อยู่นะครับ จะมาทำพิธีอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าหลังจากท่านได้โชคได้ลาภมา เพื่อนๆคนไหนที่ติดตามก็ติดตามไว้นะครับ พระอาจารย์ไก่มาจากท่าอุเทนก็จะทำการมานอนที่นี่นะครับ มาจำที่นี่ แล้วก็จะมาเปิดโชคเปิดลาภให้ห้องเบอร์ 12 นี้ แล้วก็โพนมะขามนี้เพื่อนคนไหน ที่อยากอยู่แนว